สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนำ Google Form เข้าสู่ระบบจัดการเว็บไซต์ของโรงเรียนของเราครับ ในการประเมิน ITA ออนไลน์จำเป็นจะต้องมี Google Form สำหรับเป็นช่องทางในการร้องเรียนเรื่องทุจริตและประพฤติมิชอบ วิธีการนำ Google Form เข้าสู่ระบบเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ให้คุณครูเข้ามาที่หน้าแอดมินระบบการจัดการเว็บไซต์ของโรงเรียน จากนั้นนะครับเลื่อนไปด้านล่างนะครับ ไปที่สัญลักษณ์ ITA นะครับ การจัดการข้อมูล OIT คลิกเข้าไปครับ เมื่อคุณครูเข้ามาในส่วนของการจัดการข้อมูล OIT แล้วนะครับ ให้คุณครูนะครับหา O23 นะครับ นั่นก็คือช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบอยู่ตรงนี้เองนะครับ จากนั้นให้กด แก้ไข จะปรากฏหน้าแก้ไขช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ วิธีการคือให้คุณครูนะครับไปก๊อปลิงก์ของ Google Form มาวางไว้ โดยคุณครูนะครับจะต้องมีการสร้างฟอร์มไว้ก่อนแล้วนะครับ จากตัวอย่างคือผมได้สร้างไว้ นั่นก็คือช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียน ให้คุณครูคลิกเข้าไปครับ และนี่ก็คือฟอร์มช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนนะครับที่ผมได้สร้างขึ้นมา ในกรณีนี้นะครับผมใช้ เมลของโรงเรียนซึ่งเป็นเมลประชารัฐ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมจะต้องตั้งค่าก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ผู้อื่นสามารถที่จะแจ้งเรื่องร้องเรียนได้ ให้คุณครูดูตรงนี้นะครับจำกัดสำหรับผู้ใช้โรงเรียนประชารัฐและองค์กรเชื่อถือได้ ในตอนแรกนะครับจะเป็นแบบนี้เป็นสีฟ้าแบบนี้แต่คุณครูต้องการให้ทุกคนสามารถที่จะแจ้งเรื่องได้ คุณครูก็ให้ติ๊กตรงนี้ออกนะครับเพื่อเป็นการอนุญาตให้ผู้อื่นสามารถที่จะแจ้งเรื่องร้องเรียนได้นะครับ แต่ถ้าคุณครูใช้เป็นเมลปกติของตนเองนะครับ หรือเมลส่วนตัวที่ไม่ใช่ของโรงเรียนประชารัฐก็ไม่ต้องมาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณครูกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ แล้วไปที่ตรงนี้ครับ ส่ง ต่อไปเราจะ Copy ลิงก์ของฟอร์มที่เราต้องการที่จะนำไปไว้บนระบบจัดการ เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปโซ่นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของลิงก์นะครับ กด1ครั้ง จากนั้นจะปรากฏเป็นชื่อลิงก์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับผมไม่แนะนำให้คุณครูนะครับ ตัดลิงก์ให้สั้นลงนะครับ เพราะผมได้ทดลองแล้วนะครับ ตัดลิงก์ให้สั้นลงตรงนี้นะครับ เมื่อผมนำไปใส่ในระบบก็ไม่ปรากฏอะไรขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ให้คุณครูคัดลอกไปเลยครับ เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูกลับมาที่หน้าเดิมตรงนี้นะครับ ช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียน ให้คุณครูทำการ ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ หมายเลข 3 URL Share Google Form จากนั้นให้วางลิงก์ ลงไปในช่องว่างตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการกำหนดความสูงนะครับของการแสดงผลหน้าจอ ผมก็ตั้งเป็น 1,000 นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นทั้งหมดของฟอร์มของเรา แล้วก็กดบันทึกครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับกับหน้าหลัก จากนั้นไปตรวจสอบผลนะครับว่าเป็นอย่างไร ไปที่ O23 ช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ คลิก 1 ครั้ง ก็จะปรากฏฟอร์มเป็นช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนของเราขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับอยากให้คุณครูสังเกตดูนะครับ ฟอร์มที่ผมสร้างขึ้น กับฟอร์มที่แสดงขึ้นมาไม่เหมือนกัน ซึ่งฟอร์มที่ผมได้สร้างขึ้นมาจะมี หัวนะครับของฟอร์มแบบนี้ แต่ในเว็บไซต์นะครับที่แสดงผลออกมานะครับ หัวที่เราสร้างขึ้นมานะครับหายไป นี่คือผลจากวิธีที่เราทำในกรณีที่1นะครับ แต่ถ้าคุณครูนะครับอยากให้ฟอร์มของเรามีหัวที่สวยงามที่เราได้ตั้งไว้ ให้คุณครูทำวิธีที่2ครับ วิธีที่2นะครับเพื่อที่จะให้ฟอร์มของเรานะครับมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือมีหัวฟอร์มนะครับหรือแบนเนอร์นั่นเอง ให้เรามาที่เดิมครับ O23 ไปที่ตรงนี้นะครับไปแก้ไข จากนั้นนะครับลบลิงก์ตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าเราจะทำใหม่ ก็เมื่อลบเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูมาที่ตรงนี้ครับ ด้านบนนะครับจะมีเมนูมากมายเลยนะครับ ให้คุณครูมาที่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปโลกนะครับ เมื่อเราชี้นะครับจะขึ้นคำว่า iframe ให้คุณครูคลิก 1 ครั้ง จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง iframe property ขึ้นมา ให้เรานำลิงก์ฟอร์มนะครับ มาวางไว้ในช่องว่างตรงนี้ จากนั้นให้กำหนดความกว้างเป็น 100% และความสูงเป็น 1,000 จากนั้นกดโอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูนะครับบันทึกข้อมูล กับหน้าหลัก แล้วเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ไปที่ O23 ช่องทางการแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ครับเว็บไซต์ของเราก็จะปรากฏเป็นฟอร์มสำหรับช่องทางแจ้งเรื่องร้องเรียนการทุจริตขึ้นมา และมีแบบฟอร์มสวยงามเหมือนที่เราทำไว้เลยนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการนำฟอร์มจาก Google นะครับเข้าสู่ระบบบริหารจัดการเว็บไซต์ของโรงเรียนของเราก็มีเพียงเท่านี้ ต้องขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านครับ